และนี่ก็คือ Barrett นะครับผมที่มีสี่กระบอกในเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่กระบอกนี้เนี่ยเป็นกระบอกที่สามในเซิร์ฟนะครับผมและคนที่ได้ครอบครองไปนะครับผมนั่นก็คือพี่นักเลงผับนั่นเองนะครับผม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผมได้มาเข้า ไอ ดี เขานะครับก็ น่าจะประมาณครั้งสองครั้งแล้วล่ะนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่จะไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะในเรื่องของ Barrett ตัวนี้ไม่ได้จบที่ ห้าสิบ เค นะครับก็มีราคาต่อรองกัน แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ พี่เขาเนี่ยเต็มใจนะครับที่จะซื้อ Barrett ตัวนี้ก็คือเป็นความสุขของเขาอ่ะคนดูอืมมันเป็นความสุขของเขานะกับ Barrett ตัวนี้นะครับ เออ ก็ตามนี้นะเดี๋ยวขึ้นโพสต์ขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับขับฟอร์ดจะไม่ตึงได้ยังไงวะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นักเลงผับนะครับมี point อยู่สี่ล้านนะครับมี cash อยู่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบสอง จริงๆใน cash เนี่ยผมว่ามันเป็น cash ที่แบบซื้อนู่นซื้อนี่มาเยอะแล้วอ่ะ <laughs> พอเข้าใจไหม tag มาอยู่ห้าร้อยสิบเก้า tag นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในตัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าเปิดมาก็เจอ Barrett ในตำนานที่เรารู้จักกันอยู่ดีนะครับผม เออแล้วก็ เอส เอส สาม ปืนถาวรต่างๆนานาหลายกระบอกเลยนะครับอุ้ย อุ้ย ที เจ็ด อัพเป็นเวอร์ชัน silver นะครับกระสุนสี่สิบนัด Barrett แน่นอนว่าพี่นักเลงผับเขาเนี่ยเป็นสาย snipe นะคนดู คือ Barrett เนี่ยแทบทุกกระบอกเลยนะคือเขาเขามีครบ เลยนะคือเขามีครบเกือบทุกกระบอกเลยนะมันมีแค่กระบอกเดียวที่ คือแบบอันนั้นมีแค่สามกระบอกในเซิร์ฟเวอร์ก็คือ Barrett ลายดอกไม้นะครับผมอ่า ก็ ผมว่าถ้ามี Barrett ลายดอกไม้ตัวนั้นคือพี่นักเลงผับผมไม่พลาดหรอกจริงๆ <laughs> เขาไม่พลาดหรอกผมพูดเลยไม่พลาดหรอก ยังไงก็ จัดอยู่แล้วนะไม่พลาดหรอก นะโอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ยจากที่ดูของต่างๆนานาเห็นซอมบี้ถาวรเมื่อกี้ไหมอันนั้นอัพเป็น ระดับ silver แต่ว่ากระสุนเนี่ยก็ประมาณสิบห้านัดมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะโอ้ยทำเป็นเล่นไปนะครับ ของถาวรเนี่ยคนดูอาจจะมองไม่ไม่อาจจะมองว่าแบบไม่เยอะนะแต่ว่ามูลค่าแต่ละอย่างที่เขามีเนี่ย เรียกได้ว่า สุดยอดจริงๆนะครับเออสุดยอดจริงๆนะครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็เป็นสาย snipe เนาะ snipe เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับทุกคน อืม snipe จะเยอะเป็นพิเศษนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติโอ้แต่ในลูกซองเอ่อ ในตัวเขาในลูกซองก็ไม่น้อยนะลูกซองก็เยอะนะเอาจริงๆก็ไปเล่นไปนะครับ โอเคโหของเยอะนะเนี่ย ของเยอะของเยอะของเยอะเลย นะครับ อืม อาจจะไปไวหน่อยนะในส่วนของตัวละครต่างๆนานา <laughs> ขอส่องหน่อยไม่ใช่อะไรไหนๆก็ไหนๆแล้วมันต้องส่องหน่อยไงคนดู อ่า เบเล่ headgear ต่างๆนะครับ พี บี ไอ ซี นะครับ item ครับไม่ต้องสืบครับครบอยู่แล้วนะครับครบอยู่แล้ว นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนเครื่องประดับปืนมีไหมของ ปรับแต่ง name card อ่าเครื่องประดับปืนมีครับผมถาวรนะครับ อ่าโอเค มาเดี๋ยวขอไป ขอเล่นหน่อยนะ <laughs> Barrett แล้วก็บอกเลย <laughs> ขอไปเล่นหน่อยนะอุ้ย Barrett โอ้เขาเล่นมุมมองใกล้นะเนี่ยผมไม่ได้ ไปเช็คในเรื่องของการตั้งค่าอะไรเลย เฮ้ยแต่ว่าคนเล่น snipe อ่ะเขาจะเล่นมุมมองใกล้ๆแบบนี้นะ ที่ผมเห็นมาเนี่ยที่ผมสังเกต มันก็น่าจะช่วยยิงแม่นในระยะใกล้นะ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ผมก็จัดไปสองแล้วครับอืมก็ตึง <laughs> ก็ตึงอ่ะโอ้ก็ตึงอ่ะไอ้นี่มันโม้ว่ะไอ้นี่มันขี้โม้ว่ะเฮ้ย เนี่ยไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะเจ็บคอเจ็บคอนะครับผมเจ็บคองั้นก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับผม เออ อุ้ยเล่นมุมมองใกล้แล้วมัน มันน่าจะช่วยให้ผมยิงได้แม่นขึ้นอย่างนี้ต้อง <laughs> อย่างนี้ต้องจัดแล้วล่ะผมอะ แต่เห็นสายสไนหลายคนเนี้ยก็เอ้าทำอะไรวะ หลายคนนะไม่ใช่ทุกคนนะหลายคนก็เล่นมุมมองใกล้ๆนะครับ แต่ผมเล่นนานไม่มากไม่ได้เดี๋ยวมุมมองใกล้จะอ้วกอะเด็ก พอดีเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแคบๆมุมมองมันแคบนะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนได้ยังไง มันต้องช่วยผมแม่นขึ้นแน่ๆเลยอ่ะตอนแรกก็ก็จะไม่ไอ้นี่แล้วนะ โอ้ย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  ตอนแรกว่าว่าจะไม่ไม่เล่นแค่ Barrett อย่างเดียวนะโหเล่นไปเล่นมาเพลินเฉยเลยยิงได้ก็เพลินอย่างเงี้ยแหละครับ แล้ว Barrett มันก็สวยแหละเออตัวนี้มันสวยอยู่แล้ว มันลายไทยอ่ะ ไอโดยส่วนตัวเราก็ชอบอยู่แล้วอ่ะ ปีปีหน้าถ้ามีลายไทยหรืออะไรอีกเจมครับ เซิร์ฟเซิร์ฟไทยนะเจมเซิร์ฟไทยต้องส่ง เรื่องไปให้ผู้พัฒนาที่เกาหลีนะเอาเอาเอฟเฟกต์มาต้องต้องมีเอฟเฟกต์จริงๆไม่รู้แหละ <laughs> ถึงผมจะไม่ได้มีเองแต่ผมว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์จริงๆ มันต้องมีเอฟเฟกต์มันต้องมีเอฟเฟกต์ ไม่ได้อะเออ ลายลายไทยอะไรเงี้ยความไทยๆเงี้ยผมไม่ยอมอ่ะจริงๆลายอื่นช่างมันแต่อะไรที่มันเป็น แบบลายไทยเงี้ยมันต้องมีเอฟเฟกต์จริงๆครับ โอ้ไกลๆสไนเราได้เปรียบเว้ย นึกว่าจะโดนปืนกลสอยแล้วระยะนั้น เออเหลากันอย่างนี้เลยเหรอ หน่อยนี่ บังอาจมากนะหืมกำหมัดเหนียวนะมีปืนอะไรเล่นบ้างอ่ะโดนโดนโดนจบนี่ก่อนเดี๋ยวก่อน โดนโดน พี่ชายทำให้ผมมีน้ำโห ผมโมโหอย่างยิ่งนัก อืม ทีดิ อันนี้เหรอ เฮ้ยเล่นมุมมองใกล้มันทำให้ผมไอ้นี่ขึ้นเหรอวะทำให้ผมรู้สึกแบบ ผมว่าวันนี้ผมเล่นสไนบาเลต ยิงแบบ ได้มั่นใจขึ้นนะเนี่ย หรือว่าเล่นตัวคนอื่นเขาแล้วมันเก่งขึ้นวะหรือยังไง <laughs> เออเรียบเลยเต้ครับผมจังหวะนี้ผมเต้ไม่ไหวแล้วเหลาเหรอ มาสับสามหนึ่งเลย สามหนึ่งเพียวๆเลย เฮ้ยผมรู้สึกว่า ผมน่าจะชินกับมุมมองใกล้แล้วแหละผมรู้สึกว่าเล่นมุมมองใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบ มันมันคล่องตัวดีอ่ะจริงๆนะรู้สึกว่ามันมันรู้สึกว่าตัวเองยิงแม่นขึ้นอ่ะหรือว่าตัวเอง ถนัดมุมมองใกล้ๆปะเนี่ย เดี๋ยวดูซิมุมมองเท่าไหร่หกสิบห้านะครับก็ยังไม่ถือว่าใกล้มากนะเนี่ย ถือว่าใกล้แล้วแต่ไม่ได้ใกล้มากนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันสักเท่าไหร่นะครับ มันก็คือปืนนี้นั่นเองนะ ผมมองมันใกล้ไปปะวะ <laughs> เออ พอมาเล่นปืนกลนี่มันรู้สึกแบบไอ้นี่เลยกลัวคนดูจะ รู้สึกอึดอัด นี่ จากอดีตปืนเมตาแล้วนี่อะไรฮะค้าง ปล่อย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  หรือปรับมุมมองอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกคนดู ผมจะพยายามยิงให้ดีที่สุดครับ ผมพยายามเล่นให้ดีที่สุด เรียบร้อยเอ้าโอ้โห ระเบิดเคมอเขาวางไว้ แต่เราก็อดเลยครับ อะไรวะ ไม่มีนะตรงเนี้ยไม่มีงั้นผมขึ้นบนนะ นี่ตัวนี้รอดไหม
Helmet protection.
ขอบคุณที่หน้าเด้ง แต่โอกาสแบบนี้คงไม่มีแล้วล่ะ
Bomb has been planted.
ข้างล่างชัดเจนมาก ข้างล่างเลย
Double kill.
โอ้โหอัดตัวยังไม่ไหวนะอย่างนี้ ยิงยิงไม่โดน
Mission failed.
<laughs> ยิงไม่โดน
All right, let's move out.
เอาใหม่สิยิงไปเลยลูก โดนมานะหนึ่งอึดนะดังอึดเลย เสร็จครับ
Double kill.
ไม่หัวเลยนะเนี่ย อดีตปืนเมตาของแท้ เฮ้ยมีค้างด้วย ค้างทำไมฉันไม่ได้อนุญาตให้นี่ ให้นายค้างเลยนะ ค้างทำไมอะเมื่อกี้ เฮ้ย จบแล้วคอมผมไม่ดีครับ ยิงเล่นเหรอ ขอโทษที ไม่เห็นเขาตอบโต้มาเลย
Chain killer.
เขาไม่เห็นผมเลยเหรอ ไม่ได้สนใจผมเลยหรือไม่ได้เห็นหรือยังไง โอ้โหกลายเป็นคนนอกสายตานะครับผม เราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยนะฮะ อย่างนี้ผมน้อยใจแย่เลยนะครับ อืมรู้สึกชอบมุมมองใกล้แล้วสิ <laughs> แต่ยังไม่บอกไปอะเล่นนานๆไม่ได้ผมเวียนหัวแน่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยอะไร
Helmet protection.
โหหน้ากากเด้งนะครับ
Double kill.
งานงอกแล้วจ้า <laughs> ลาเพื่อน จะเกรียนซะหน่อย แต่ไปเล่นตัวเขาแล้วมาเกรียนอย่างนี้นี่เรามันคนไม่ดีนะเนี่ย ปั๊บปั๊บปาระเบิดเข้าไป สวยครับ สวยครับแต่ดูเหมือนว่ายังไม่หมดสวยครับแต่ดูเหมือนว่าใน ห้องไม้ ห้องไม้ห้องกระจกห้องอะไรไม่รู้นะครับเหมือนว่ายังไม่หมดนะครับ เนี่ย
Bomb has been planted. Headshot.
Headshot you know ครับ
Okay, let's go.
ฟุกจัดจัด โอ้เรียบร้อยเหมาสองเรียบร้อย ล่าสุดยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้ว อืม เอ้า หลุดซะงั้น
Blue team win.
ไม่ใช่ผมหลุดหรอกนะไม่เอานะ ถ้าผมไม่หลุดก็โอเคแต่ถ้าผมหลุดก็เรียบร้อยครับ
Let's move out.
เลยครับ Mission Success
Bomb has been planted.
Headshot.
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ แต่ที่ผมกล้าใส่ reload กระสุนแบบนี้ผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนครับ มาละ ใช่ปะตรงไหนอะ ข้างหน้าไม่ได้เหรอ โอเคถูกละ เดินช้าหน้าเราอะ กลับมา
Bomb.
นายกลับมาก็ดีอยู่แล้ว นายจะเดินต่อไปทำไม โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ยฝั่งนี้ โอ้ห้องนี้ไม่ธรรมดา โอ้ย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  โอ้ย โดนแล้ว เอาละรอบนี้เปลี่ยนมาเป็นฝั่งน้ำเงินบ้างครับผมปิ๊งเลยจังหวะนี้ปิ๊งเลย ไหนไปเล่นกลางสิ โอ้โห เยอะเหลือเกินตรงนี้ ตรงนี้มีใครหรือเปล่า เฮ้ย ลุยสิครับเพื่อนมองอะไรไปกันเถอะเรา ไปกันครับเพื่อน วิ่งเลยครับเพื่อน ข้างหน้าครับเพื่อนว้าย ได้แค่คนเดียวครับเพื่อน <laughs> อะไรอ่ะ เราก็กุศาวิ่งไวๆแล้วนะนะครับ พยายามแล้วนะรู้ไหม ไม่ไม่เอาดีกว่า ขออีกที เฮ้ยไม่ต้องละ ไปไหนแล้วอ่ะ อุตส่าห์ด่าเขาได้สภาพผม โอ้โห ไม่รู้อยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้ นึกว่า เข้าเข้าไปแล้ว
Mission failed. All right, let's move out.
ใจเย็นใจเย็นใจเขาเย็นมาก
Double kill.
ไปครับเพื่อนไปครับ ไม่รู้อยู่ไหนอะเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยอย่ายิงเล่นเลย เราหาไม่เจอแล้วเนี่ย ยิงเล่นแล้วเนี่ยดูดิ อยู่ไหนกันนะ อยู่แถวนี้ อัพ อืม
Bomb has been planted.
ยังอุตส่าห์ได้วางนะครับ
Bomb defused. Red team win.
Red Team win โอเค โอเค ก็ไว้เป็นตอนนี้ก่อนละกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมพี่นักเลงผับด้วยนะครับที่ส่งมาให้ผมได้เล่นนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm